ก็เดี๋ยวช่วยจัดกุ้งให้งามๆแล้วกัน โอ้โห โอ้โห จานนี้เท่าไหร่ สวัสดีค่ะ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่รักทุกๆคนนะคะ
ครับ
วันนี้ครัวป้าบัวหลอยจังหู มาอีกแล้วนำเสนอ อบวุ้นเส้นนะคะ
อื
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปกินภัตตาคาร
ม
ไม่ต้องไปสั่งคนอื่นทำเองเลย ดูตามแม่บัวนะคะอ้าวอันดับแรกเปิดไฟค่ะ
อ่า
เปิด <laughs> เปิดไฟ้
แล ว
แล้วนะคะใส่น้ำมันนิดนึง นิดเดียวไม่ต้องมากนะ เดี๋ยวมันเกิน เพราะแม่บัวใช้หมู3ชั้น นะคะ เดี๋ยวมันเกินแล้วมันเลี่ยน นะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียม ทุบๆๆๆใส่ลงไป
อืมกระเทียมกระเทียมบุบๆเนาะ
บุบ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  นี่สำคัญที่สุดนี่ขิง ผัดให้หอม ผัดขิงให้หอม แต่ใส่ขิงเยอะก็ดีนะ หอม แผ่นๆนี่แหละ
อืมใช่ตอนนี้เขากำลัง เน้นสมุนไพร
สมุนไพร ผัดให้หอมเลย ให้หอมขิง หอมกระเทียม นะคะ เราถึง พอถ้าหอมแล้วเดี๋ยวก็ ได้กลิ่นขิงแล้วนะ
อ่า
ได้กลิ่นขิง ได้กลิ่นกระเทียม
เราใช้วิธีได้กลิ่น
เอากลิ่น
<laughs> ถ้าได้กลิ่นแปลว่าใช้ได้
ใส่หมูนะคะ
อ๋อ ป้าบัวใช้หมูอะไรสามชั้น
หมูสามชั้นค่ะ
เพราะเราอยาก
ปกติเนี่ยจะใช้มันหมูก็ได้แต่มันมันเกิน หมูสามชั้นมันก็มีเนื้อขาวอยู่แล้วล่ะ เอาละผัดให้หมูสามชั้นกรอบเลย ให้หอม
เอาน้ำมันแหละจะเอาน้ำมันแหละใช่ไหม
ค่ะต้องการน้ำมันจากหมูสามชั้นด้วย
โอ้หอม นี่อันนี้สูตรป้าบัวเองใช่ไหมฮะเนี่ย
สูตรป้าบัวเองค่ะ
ทำกินของป้าบัวนี่
ทำกินมาตลอด นะคะ
ไม่เลียนแบบใคร
มันทำท่าไหนทำกินก็คือทำกิน
คือชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ
ใช่ เพื่อนจะทำยังไงฉันไม่รู้
หอมแล้ว
ในระหว่างพี่น้องก็ผัดนะ จานเดี๋ยวถ่ายนี่เลย เครื่องน้ำปรุง
อ๋อ
น้ำปรุงน้ำปรุง
เตรียมน้ำปรุง
หนึ่ง สอง สักสามช้อน
ผสมน้ำปรุงข้างนอกเลย
ค่ะซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสมะเขือเทศเอ้ยซอสหอยนางรม
หอย
โอ้ยคนแก่ สอง สามช้อนนะคะ สามเขียว หนึ่ง สามช้อน น้ำตาลทราย น่าจะสักช้อนหนึ่งนะ
ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ มันหก
ไหน นี่อันนี้เหล้าจีน
เหล้าจีน
ใส่ไปแล้ว
ใส่นั่นหน่อย น้ำมันงา
น้ำมันงา หอมแน่นอนฮะทั้งเหล้าจีนทั้งน้ำมันงา
ใส่น้ำนิดนึงนะคะ
น้ำช่วย ให้มัน
คนให้เข้ากัน
ผสมผสานหน่อย อันนี้ก็ เริ่มจะได้ที่แล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอากุ้งหมักเลย
อ๋อเอากุ้งลงหมัก
นะคะ หมักเลยหมักอย่างนี้ ไม่ได้เข้ากัน น้ำมันออกหรือยัง
ออกนิด
พี่ลูกก็ผ่าหลังกุ้งเลยไหม
เออจะพาหา
อืม
วุ้นเส้นด้วยหมักไปเลยจ้ะ หมักไปเลยจ้ะ
อืม
อ่ะ
ป้าบัวบอกเล็กไปแล้ว เปลี่ยนภาชนะสักหน่อย
เล็กอีก <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ ช้อนพี่ไปไหนแล้วตะกี้ ให้ไอ้ตรงนั้นก็ให้ออกน้ำมัน คือ พูดง่ายๆว่าหมูสามชั้นอะ เราอะนี่ ใส่พริกไทยป่นหน่อยค่ะ
อืม ลงเลย
ใส่ไปด้วยค่ะ
รากผักชีนำล่องไปก่อน
ใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากจะให้ดำ ใส่ซีอิ๊วดำนะนิดนึง ใส่เลยค่ะ เราเทใส่เลย เทใส่ไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวฝาหม้ออยู่ใต้นั้นลูก
ใส่ผักเลย ผักมาใส่ เนาะ
ผักฮะผักค่อยใส่ค่ะ ผักค่อยใส่ ใส่หมด
ขิงลงไป
ไม่เป็นไรปิดไปก่อน
อบอบอบ
พอดีพอดีเห็นไหม อันนี้พอดีไม่มีซีอิ๊วดำนะคะ
นี่
เกียดเดิน
ขอสักพักมาเปิดคนก่อนนะ
ขี้เกียจ ค่ะเปิดคนทีนึงค่ะ เดี๋ยว
เปิดคนกลับ เอากุ้งเอาหมูขึ้นมา
เอา ตักไม้ชิมหน่อยดิ น้ำเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว เค็มไปนิด
นี่สีก็โอเคแล้วป้าบัวไม่ต้องไปดำหรอก
นี่ก็ได้
อบต่อครับ
อ่ะ
เริ่มแห้งเริ่มแห้ง
แห้งหรือยังจ๊ะ
ครับเริ่มแห้งแล้ว
ถ้าเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวแม่ดูหน่อย โอเค ใส่ได้เลยจ้า
อืม
ปิดฝาทีแล้วก็
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่ากุ้ง
อบวุ้นเส้น
อบวุ้นเส้น
เพราะว่าหามีแต่กุ้ง
กระทะ
กุ้งกุ้ง
เอ๊ะทำไม บ้านคนรวยทำไม่ได้ก็ดีไปหมดปิดฝาแป๊บเดียว
นี่เราก็ปิด ปิด ปิดให้ผักมันสลดเนาะ
ผักสลด สลดได้ยัง
ว้าว
สลดแล้วค่ะ ผักเขียวโอเคปิดแก๊สปิดแก๊สค่ะปิดแก๊ส
อืม หอมฟุ้งด้วยหอมฟุ้งด้วย
ปิดแก๊สเลยค่ะ
อืม
ปิดแก๊สเลยค่ะตักใส่จาน
อืม คนให้เข้ากันแล้วครับแห้งพอดีเนาะป้าบัว
จ้า
แห้งพอด
ตักใส่จานเลยีค่ะ สวยงามสวยงาม ตามท้องเรื่องอย่าไหม้นะคะ <laughs> สวยงามสวยงาม
อืมกำลังดีครับกำลังดี
อย่างนี้ไม่ใช่ว่า
โอ้ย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 
กุ้งอบวุ้นเส้นวุ้นเส้นอบกุ้งเนี่ยอะไรไม่รู้จะเรียกไงเอาวุ้นเส้นวางก่อนแล้วเดี๋ยวกุ้งมาจัดข้างบน มากูสอนเชฟซะอีกวะ
อ่า
เอาทั้งหมดเลยก็ได้เดี๋ยวค่อย
เทหมดเลยเทหมดเลยอลังการงานสร้างอยู่แล้ว
มันดู มันดูสวย ก็เดี๋ยวช่วยจัดกุ้งให้งามๆแล้วกัน โอ้โห โอ้โห จานนี้เท่าไหร่
<laughs> กุ้งอ่ะกุ้งแพงไหมเนี่ยกุ้งป้าบัวซื้อมาเนี่ย
250อาจารย์
อืม
โลง 250
กุ้งก็ 250แล้ว
ไอ้กลิ่นมันก็ทำให้รสชาติมันเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เหมือนถ้ากลิ่นขนาดนี้อะคือ
ผมไป แถวต่างจังหวัดนะสั่งมาพอกลิ่นซีอิ๊วมันขึ้นมานะจบเลย
ใช่ใช่
ใช่ซีอิ๊วดำนี่
ผม
อืม
มันไม่ได้อร่อยนะ
อืม
อ่ะมา
คือมันไปกลบกลิ่นไอ้น้ำมันง
โอ้โห
อันนี้ก็นั่นอ่ะ
า กลบกลิ่น
เดี๋ยวนี้เขา
เหล้าจีนหมดเลย
ใช่ใช่ ก็คืออยู่ที่ความสด
โอ้โห นี่ อบกุ้ง
อืม
<laughs>
กับวุ้นเส้น ดูนะคะ ช่องโดโด้พาเที่ยวแม่บัวครัวแม่บัวหลอยจังหู ระดับภัตตาคารเลยนะคะเนี่ยไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ
อันนี้เชฟผู้ช่วยก็มาจัด
ส ไตล์แม่บัวนะคะนี้ วันนี้เราก็ทำเสร็จอีกแล้วครัวแม่บัวช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกพ่อแม่ลูกเที่ยวกันกินตามสบายไม่กลับบ้านอย่าลืมกด ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดระฆังเพื่อได้พบกันต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหกุ้งอร่อยจริง
นี่พี่ช่วยวางนี่
เดี๋ยวขอถ่ายนะ
ๆอ่า
เอาวางบนนี้เดี๋ยววางบนนี้วางบนนี้
อ่า อ่า
เนี่ยตอนนี้จะเป็นทำพวกหน้าปกกันแล้วทีเนี้ย
อ่า
สวัสดีครับเพื่อนๆถึงบ้านแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
คุณตั๊กกับพี่โดโด้สวัสดีครับ
อืม
อ่ะเมื่อกี้พี่โดโด้เนี่ย สองจิตสองใจแต่แสดงว่าอยากกินอันนี้มากกว่า
อืม
อ่ะ
โอ้คาราบาว
อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่นะ เชฟลิส เป็นคนรู้จักกับป้าบัวมาเปิดเผยสูตรเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้ แต่อันนี้
วุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบ พี่โดยกเลยอืม
ป้าบัว พี่โดยกเลย ของชอบ
ชอบได้
ของชอบ
ของชอบ ให้คุณแม่ชิมวุ้นเส้นสักนิดนึงครูตั๊กก็เป็นคนชอบกินกุ้งอบวุ้นเส้นไม่ใช่เหรอ
อ่า
ลองชิมที่เป็นไง ขออภัยเอ๊ะวันนี้ผมกระเด็นกระดอน
กระเด็นกระดอนโทษนะ
ทั่วราดอะไร
กระเด็นกระเด็นกระดอนโทษนะนะจ๊ะ
<laughs> พี่โดเก่งมากเลยอืม
โดยเริ่มว่าพ่อได้แล้ว
อืม
เป็นไงหอมเนาะ
อืม
พอ
หอมโดกินเลย
ช้างคาราบาว
ยกให้โดโด้กินฮะป้าบัวเนี่ย
โอ้คาราบาวใช่ไหมครับมัน
ดีใจไหม หลานชาย ชอบมาก
ทำไม
ชอบมาก
แต่เอาเปลือกกุ้งใส่นี่เดี๋ยว
เพื่อนฉันเป็นลา
อืม
ว้าว
หอมเจียวอร่อยมากนะคลิปก่อนหน้านี้
ว้าวเป็นว้าว
เอาเปลือกใส่
โดเอาเปลือกใส่นี้
เปลือกใส่นี่ลูก
เปลือกใส่นี้ เดี๋ยวผมชิมบอกรสชาติ
ท่าน
เพื่อนๆนี่ครับ
อืมเออนั่นแหละลูกเก่งมากเออ
แม่มา
อืมพี่โดเก่งนี่หว่า
เพื่อนฉันแม่
รสชาติ
เหมือนข้าวเนื้อการทำของป้าบัว
อ่า รสชาติเข้มข้น
ไม่มีซีอิ๊วดำนะคุณ
เหรออืม
แอน
โอเค พี่โดกินโชว์
อ่ะ
2-3 คำ
อ่ะ
คลิปจะยาวเกินไป
อืม
อร่อยมากกุ้งอบวุ้นเส้น
พี่โดจะได้ไหม เอออร่อยได้ไหมอร่อยไหมครับ
งั้นก็
โอเค
คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ
ค่ะ
ก็ถ้าชอบ ครัวป้าบัวก็เข้าไปดูป้าบัวเยอะๆกดให้กำลังใจป้าบัวเยอะๆนะครับ ป้าบัวตั้งใจบอกสูตรอยากจะเป็นวิทยาทาน
ออีนอปีออานอ
ในหลายๆคลิป
ป้าบัวทำงานอาหารเก่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับ แล้วก็ คนที่ดูคลิปป้าบัวเนี่ย ถ้าทำแกงอะไรเนี่ยจะบอกเครื่องแกงเพราะนั้นถ้าเกิดอยากทราบเครื่องแกงอะไรทำยังไงจะไปตำพริกแกงเองหรือตำพริกแกงขายอยู่ในที่ที่หาซื้อพริกแกงไม่ได้ดูคลิปป้าบัวครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
นะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
อ่า
เรา
โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ